พอมีอาการเครียดมากๆแล้วก็อยู่เฉยๆมันก็เป็นลักษณะที่วิงเวียนลืมตาไม่ได้
ตั้งแต่ตื่นมาเลยหรือเปล่าคะคุณนัท
นึกมันจะเป็นมันก็เป็นขึ้นน่ะ
อือฮึ
แล้วก็บ้านหมุนนอนราบไม่ได้เลยอ่ะเวลานอนนี้ต้องหลับตาไม่งั้นก็จะอ้วก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ออกหมดเลยอ่ะแล้วก็ทานอะไรไม่ได้ อยากหายเร็วอ่ะอยากหมดอาการแบบนี้กลัวว่ามันจะเป็นไปอีกมากมันจะนานไหมเราจะหายไหม
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยต้องหาตัวช่วย
ก็มาเจอ Ucore
ก็มาเจอก็เลยสั่งกระปุกเดียวทานเรื่อยๆอาการวิงเวียนก็ไม่ค่อยเกิดพูดได้ชัดเจนว่าหายถ้าใครเป็นแบบดิฉันก็ทดลองดูนะคะคิดว่าจะได้ผลอยู่
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบนค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะใครนะคะที่มีอาการของโรคบ้านหมุนนะคะหยุดฟังคลิปนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะชิวจะมาสัมภาษณ์นะคะลูกค้าที่ทานตัวบาลานซ์ Ucore ไปนะคะเพราะว่ามีอาการของบ้านหมุนค่ะทาน Ucore กี่กระปุกนะคะอาการถึงดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้คุณอาช่วยแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
อ๋อ คุณครูณัฐอนงค์ตระกูลชัยหนิตค่ะอายุ66ปีย่าง 67แล้วค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะคุณนัทค่ะขอสอบถามหน่อยว่าอาการบ้านหมุนของเรามีมากี่ปีแล้วคะครูขา
อ๋อตอนแรกตอนที่เครียดมากๆก็คือตอนเรียนหนังสือเรียนปริญญาโทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีงานสอนเด็กด้วยอ่ะมันก็เครียดทำผลงานของเราแล้วก็เรียนแล้วก็เครียดกับเด็กก็เลยมีอาการที่เหมือน
ค่ะ
พักผ่อนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะค่ะอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของอาการบ้านหมุนของเราเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะทีนี้ ทิ้งช่วงมานานไหมคะถึงอาการบ้านหมุนถึงเกิดขึ้น
พอมีอาการเครียดมากๆแล้วก็พอดีบังเอิญกับว่า เห็นบริษัท ที่แนะนำก็เลยถามฉันเป็นโรคอะไรอ่ะทำไมเป็นแบบนี้อยู่ๆปกติเนี่ยอยู่เฉยๆมันก็เป็นลักษณะที่วิงเวียน
ค่ะ ค่ะ
เมา
อืม
แล้วก็ อยู่เฉยๆนั่งแล้วก็
ตั้งแต่ตื่นมาเลยหรือเปล่าคะคุณนัท
ลืมตาไม่ได้ มันจะไม่บอกเวลาเลย นึกมันจะเป็นมันก็เป็นขึ้นน่ะ
อือฮึ
แล้วก็บ้านหมุนนอนราบไม่ได้เลยอ่ะ
อือฮึ
นอนเวลานอนนี้ต้องหลับตาไม่งั้นก็จะ
ค่ะ
ขอโทษทีอ้วก
ค่ะ
ออกหมดเลยอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ทานอะไรไม่ได้
ตอนนั้นก็คือผอมเลยใช่ไหมคะคุณนัท
ผอมค่ะผอม
ทีนี้มันส่งผลกระทบต่อการงานการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้างคุณนัท
คือ เราทำงานหนักอ่ะเราจะทำทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
ทั้งงานเกษตรอ่ะ
อือฮึ
เราทำนา
ค่ะ
ปลูกโกโก้อะไรประมาณเนี้ยเราจะคนเดียวตัวคนเดียวเราจะทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันและอีกอย่างหนึ่งสร้างเนี่ยเราสร้างเองหอพักเนี่ย
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอือฮึ
มันก็เลยการเกิดการเครียด
ค่ะ
พอเครียดเสร็จปุ๊บพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ
ค่ะ
คิดมากอ่ะ
ค่ะ
ตัวคนเดียว
ค่ะ
มันก็เลยเกิดอาการที่ไปหาหมอหมอบอกว่า คุณหมอคะขออนุญาตนะคะขอเรียนถามหน่อยว่าฉันน่ะเป็นโรคอะไร
อืม
ทำไมอยู่ๆมันก็
ค่ะ
เป็นแบบนี้
ค่ะ
คุณหมอก็บอกภาษาหมอนะครับ พรีเมียน้ำในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
มันจะดัง
ค่ะ
เสียงดังในหู
อืม
นอนตะแคงเนี่ยจะ
ค่ะ
รู้สึก ชัดเจนมากเลยอ่ะ
ค่ะตอนนั้นครูรู้สึกยังไงบ้างคะเพราะว่างานก็ต้องทำในเรื่องจากเกษตรเรื่องหอพักเราอีกแล้วอาการของเราอีกครูรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
เหนื่อยนะแต่ก็ต้องสู้
ค่ะ
เราจะตายไม่ได้
<chuckles>
<laughs> เราจะตายไม่ได้เพราะ
ค่ะ
เราก็ดูแลเด็กด้วยอ่ะเด็กปฐมวัยอ่ะห้องหนึ่ง45
อือฮึ
คนอ่ะคิดดูเอาเราเกิดอาการเราไปพบหมอ
อืม ค่ะ
แล้วก็มาทานยาบริษัท
ค่ะ
อ๋อทำไมมันเป็นแบบนี้ก็เลยพอดีเห็นบริษัทเขาไลน์มา
ค่ะ
ในเฟซอ่ะนะ
ค่ะ
เราก็เลยทดลองดูก่อนนะ
อืม
ที่อาการเหมือนเราเป็นน่ะ
ทำไมตอนนั้นครูถึงหาอาหารเสริม มาควบคู่กับการทานยาหมอคะเพราะว่ายาหมอบางคนคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วอะไร
ก็คือ อยากหายเร็วอ่ะอยากหมดอาการแบบเนี้ยกลัวว่ามันจะเป็นไปอีกมากไหมมันจะนานไหมเราจะหายไหม
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยต้องหาตัวช่วย
ค่ะ
นะคะ
นะก็มาเจอ Ucore
ก็มาเจอบริษัทนี้
ค่ะ
ก็เลยสั่งกระปุกเดียว
อ๋อตอนแรก
ก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็อาการดีขึ้นควบคู่กับยาเคมีของหมอนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้ามันเป็นลักษณะอาการ ก็จะไปหาหมอหมอเฉพาะทางเขาก็บอกว่ามี2 อย่าง 1ทานยา2ฉีดบอกไม่ทานแล้วยาฉีดอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
พอฉีดปุ๊บอาการมันจะ คลายออกแล้วมันก็หายเมาหายเวียนหัว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดี
ครูขาถามหน่อยว่าช่วงแรกครูทานกี่เม็ดคะต่อวัน
หลังอาหารหรือก่อนอาหารวันละ3 เม็ดหรือ2 เม็ดอาจจะไม่ได้เพราะหายแล้ว
2 เม็ด อืม
ก็เลยแล้วพอดีมันก็หมดกระปุกพอดีแล้วก็อาการดีขึ้นก็เลย
ค่ะ อา
อาหารเสริมก็ดีนะแล้วก็ดูแล้ว
แล้วเมื่อก่อนครูมีการเปิดใจให้อาหารเสริมอยู่แล้วเปล่าคะหรือว่าไม่ได้เชื่อในอาหารเสริม
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อค่ะ
อือฮึ
อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่เชื่อทดลอง
ค่ะ
ว่าอาการที่เราเป็นน่ะ มันคล้ายๆกับบริษัทว่ามา
ค่ะ
อาการน่ะ วิธีการที่มันจะเกิดเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยทดลองดู
อือฮึ จำได้ไหมว่าประมาณกี่วันที่ครูรู้สึกว่าเฮ้ยอาการวิงเวียนฉันดีขึ้นแล้วฉันรู้สึก fresh ขึ้น
ประมาณเดือนน่ะ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะประมาณเดือนเพราะว่าทานเรื่อยๆทานเรื่อยๆทานเรื่อยๆก็แบบอาการมันก็
นะ อือฮึ
ไม่มีอาการที่น้ำในหูมันก็ไม่ดัง
ค่ะ
อาการวิงเวียนก็ไม่ค่อยเกิด
นะคะ
ไม่ค่อยเกิด
อันนี้คือคุณครูทานไปนานยังคะที่หมดกระปุกหนึ่งเนี่ย
นานแล้ว
อืมตอนนี้อาการยังกลับมาอยู่ไหมจ๊ะ
มีครั้งหนึ่งที่กลับมาก็คือตากแดดมากเราเครียด
ค่ะ
เกี่ยวกับ การทำงานของเรานี่แหละทำงานมากเกินอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในแดดอ่ะ
ค่ะ
วันนั้นน่ะพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย
อืม
นอนดึกตื่นเช้า
แต่ว่าก็คือไม่ได้กลับมาทีเหมือนช่วงเมื่อก่อน
ไม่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 เลย
นะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าอยากให้ครูนะคะช่วยแนะนำนะกับทางกล้องดีกว่าเผื่อมีคนที่กำลังดูคลิปนี้กำลังหาข้อมูลเลยเกี่ยวกับบ้านหมุนน้ำในหูไม่เท่ากันเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขานะคะให้คุณครูช่วยแนะนำหน่อยใครที่มีอาการ
ลักษณะที่อาการแบบนี้นะคะคือดิฉันเคยเป็นมาแล้วแล้วก็หนึ่งพบคุณหมอพบแพทย์พบคุณหมอสองต้องมีอาหารเสริมยาตัวนี้แหละที่มาช่วยก็อาการก็รู้สึกจะพูดได้ชัดเจนว่าหายนะคะพูดได้ชัดเจนว่าหายถ้าใครเป็นแบบดิฉันก็ทดลองดูนะคะคิดว่าจะได้ผลอยู่
ค่ะ นะคะเพราะว่าคุณครูทานตัว Ucore อยู่นะคะครูค่ะถ้าใครถามว่าครูเป็นหน้าม้าหรือเปล่าเขาจ้างมาพูดหรือเปล่า
นะคะ ไม่ไม่เราไม่สนับสนุนแบบนี้ถ้าไม่ดีเราจะไม่พูดเลย
นะคะ โอเค
<laughs> พูดทำไมอ่ะ
เต็ม10คะแนนครูให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
9.5
นะขอบคุณครูมากโหที่ให้คะแนนสูงมากเลยนะคะถามอีกหนึ่งคำถามค่ะครูค่ะว่าราคาแพงไหมคะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้
ก็ถ้าเราไม่สบายถึงแพงแค่ไหนเราก็บอกว่าไม่แพง ถ้ามันดี
ค่ะ
ถ้าไม่ดีเราก็จะไม่สนใจแล้ว
ค่ะ
เราก็จะบอกเลยตรงๆว่าไม่ทานแล้ว
ค่ะ นะคะก็นะคะนี่เป็นนะคะคำยืนยันนะคะจากลูกค้านะคะที่ทานจริงทาน Balance Ucore นะคะเพื่อช่วยในการอาการของโรคบ้านหมุนนะคะก็วันนี้ขอบคุณคุณนัทมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้บาลานซ์ Ucore ดูแลสุขภาพวันนี้หนูก็เลยเอา
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณเช่นกัน
Ucore มามอบให้คุณนัทอีก3 กระปุกเล้
โอ ยดีใจจังเลยขอบคุณมาก
ยนะ ค่ะเพื่อเป็นการดูแลสุขภาพร่างกายคุณนัทต่อไปอีกนานๆเลยนะคะ
ค่ะ เอาจะไม่เห็นหน้ากันอีกแล้วใช่ไหมหายแล้วอ่ะ
ทานบำรุงร่างกายต่อได้นะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องการปรับสมดุลร่างกายนะคะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
ค่ะ
ไมเกรนปวดหัวอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ
อืม
ใครนะคะที่สนใจ Balance Ucore นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะเพราะว่า Balance Ucore นะคะมีอย.นะคะมีฮาลาลที่ถูกต้องนะคะสามารถทานได้ค่ะก็ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะใครนะคะที่มีอาการนะคะอย่าปล่อยให้เป็นหนักๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันนั้นมารักษานะคะมันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนจะมีเรื่องราวดีๆนะคะของลูกค้า Balance Brand นะคะท่านไหนมาเล่าให้ฟังนะคะก็อย่าลืมติดตามชมได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะวันนี้นะคะชิวแล้วก็คุณนัทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณทีมงานนะคะ
ขอบคุณค่ะ